เรื่องหรือเหตุการณ์ที่เราเจอในทุกๆวัน มันมักจะมีสองด้านเสมอ เพียงแต่ตัวเราเองอะต้องเลือกที่จะเลือกมองด้านที่เป็นพลังบวก หรือผลักดันให้เราเป็น คนที่เก่งขึ้น ดีขึ้น พัฒนาตัวเองขึ้น อะไรเงี้ย หรือเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้เราทุกข์ใจจมจ่อมอยู่กับความเครียด หรือว่ามองในทางที่ลบเนาะ มัน มัน มันมีสองขั้ว ขั้วบวกกับขั้วลบ มันจะตรงข้ามกัน ถ้ามองภาพเรื่องดีมันก็จะ อีกคนก็จะเรื่องร้าย มองแย่อีกคนก็จะดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ตัวเราที่จะเป็นคนตัดสินใจเลือกในทุกสถานการณ์ ทุกเหตุการณ์จริงๆเพื่อนๆ วันนี้ก็ทำหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ คิดหลายๆอย่างที่เราไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าเราจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราเพื่อจะเปลี่ยนพลังงาน เอาความคิดมีพลังงานมีค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าเรามาฟังแรงบันดาลใจ ฟังเรื่องจิตใต้สำนึกหรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่เราชอบ เพราะว่าเราเสพเรื่องพวกนี้ เราก็จะมาปฏิบัติกับตัวเอง เพราะว่าช่วยให้ตัวเราอะดีขึ้น ผลักดันให้ตัวเรามีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจจากตัวเอง สร้างกำลังใจจากตัวเองให้ได้ ถ้าตัวเองไม่มีกำลังใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ตัวเราก็จะไม่สามารถให้คนอื่นได้เหมือนกัน เหมือนที่กับ เราเป็นเหมือนภาชนะถ้วยเปล่า ที่บอกว่า คือถ้วยเปล่าเนาะ มันไม่มีน้ำอ่ะ เราก็ไม่สามารถรินน้ำออกจากถ้วยเปล่าได้ เช่นเดียวกันกับแรงบันดาลใจ ถ้าคุณไม่มีสิ่งใดในตัวเอง ไม่ว่าจะเงินจะทองจะของนอกกายหรือเรื่องจิตวิญญาณอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่มีตัวเราอ่ะ ไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นได้ แต่ถ้าเรามีอยู่แล้วเนาะ แล้วเรายิ่งไปรับเพิ่ม ยิ่งไปเสพเพิ่มเข้ามาในเรื่องสิ่งที่ดีๆอ่ะ มันก็ยิ่งจะเพิ่มพอกพูน แล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งปันคนอื่นได้ด้วยการกระทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็น โดยเฉพาะตัวเราเองเนาะที่เป็นแม่ที่จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูก บางครั้งหรือหลายๆครั้งโดยที่ไม่ต้องพูด แค่แสดงออกทางหน้าตาทางคำพูด ทางคำพูด โดยไม่ต้องพูด ถือทางหน้าตา การยิ้ม การตบไหล่ การโอบกอด มันก็เหมือนกับการให้กำลังใจหรืออะไรก็สื่อให้กับลูกได้ หรือการกระทำที่แบบว่าเราไม่บอกลูกตรงๆ แต่เราจะพาลูกทำเลย อย่างเช่น อยากให้ลูกเป็นคนรักการอ่าน เราก็จะพาไปที่ร้านหนังสือ โดยที่แบบว่าพาไป อ่า ไปนั่งกินข้าวก่อน ที่แรกนั่งกินข้าวก่อน แล้วก็ให้เขาแบบ เอ่อ ไป ไปกับแม่ไหม แม่จะไปดูหนังสือ เขาก็จะยังไม่ได้ดูหนังสือทันทีหรอก เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้ชอบอ่านหนังสือมาก แต่ตัวเราอะต้องฝึก ฝึกตัวเองด้วยนะ ถ้างั้นตัวเองจะบอกไม่ได้ ไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ ไม่สามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับลูกได้ เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนว่าต้องรักการอ่าน เพราะว่าอยากให้ลูกรักการอ่านด้วยไง เออ เนาะ แล้วก็อยากฉลาด อยากฉลาดเห็นคนอื่นฉลาด เราก็เลียนแบบคนอื่นในสิ่งที่ดีๆได้ เนาะ เราเลียนแบบได้ เราก็เลยอยาก เอ่อ ทำตามเขาอยากฉลาด เราก็เลยไปลองอ่านหนังสือเนาะ ไปลองอ่าน แต่ก็คือซื้อมาเยอะนะเพื่อน แต่ว่าอ่านไม่จบหรอก หลายๆเล่ม คือมันเป็นแบบเหมือนแบบ อ่า อยากได้นะตอนนั้น แต่ยังไม่มีวินัยในการอ่านจริงๆเพื่อนๆ คือยอมรับตรงเนี้ย คือถ้า ถ้าคำว่าวินัยเนี่ย มันจะสามารถที่จะสร้างนิสัยของเราเนาะ มันคือแบบทำแป๊บๆ วันสองวันก็เหมือนจะ หรือมากสุดอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ทำคลิปยู ลง YouTube เนี่ย ทำครบ สาม เดือนแล้วเป็นอะไรที่เราภูมิใจมากๆ เพราะเราตั้งใจอยาก เอ่อ จะเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่ง สื่อทางนี้แหละ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับมนุษย์เงินเดือน สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว สำหรับ เอ่อ ทุกๆคนที่สามารถเข้ามาชมคลิป YouTube เราได้เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็ภูมิใจและเราก็ขอบคุณผู้ติดตาม ตั้งแต่คนแรกที่ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเกือบ สองร้อย ท่านแล้วนะคะ คนที่ติดตาม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งใน ใน เอ่อ การติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคนแรก ถ้าไม่มีคลิปแรกของเรา ถ้าไม่มีคนแรกที่ติดตาม ก็จะไม่มีคนที่สองเหมือนกัน แล้วก็จะไม่มีคลิปที่สองเช่นกันเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ต้องเริ่มจากตัวเรา แม้แต่ว่าเราคิด เราคิดเนาะ เราส่งสัญญาณพลังออกไป ซึ่งที่จริงเราก็ผัดวันประกันพรุ่งมานานเหมือนกันเนาะ ก่อนที่จะกว่าที่จะได้ อ่า ทำคลิปลง YouTube เนี่ย แล้วเผอิญมีวันหนึ่งอะ เราเขียนไว้ว่าระบุวันที่ไว้ว่าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เราจะทำคลิปลง YouTube แล้วเราก็มาอ่านเจอเนาะ มาอ่านเจอใน ในสิ่งที่เราเขียนเหมือนไดอารี่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเขียนทุกวันนะคะ แล้วเราก็เลย เอ๊ะ เอายังไงลูก เพราะแม่เขียนไว้แล้ว ยังไงแม่ แม่ก็ต้องลง คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า เออ อะ ลง ลงก็ลง อะไรอย่างเงี้ย โดยที่เป็นคลิปที่แบบว่าเราบันทึกคลิปตัวนั้นไว้ เพื่อเราจะไปลงใน Facebook นะคะ เราก็เลย อ่ะ เป็นคลิปเปิดตัวก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลงไปเป็นคลิปเปิดตัว นะคะ เป็น เป็นคลิปแรกเลยเราเลยลองลองดูเพื่อนๆลองดู มันก็จะพูดติดๆแล้วก็พูดเบาๆเนี่ยเราคิดว่าบรรยากาศข้างนอกตอนนั้นเราน่าจะไปบันทึกคลิปวิดีโอตอนไปกินข้าวกับลูก แล้วก็อยู่ที่ห้างโลตัสนะคะ เราจะไปซื้อของด้วย แล้วก็ต้องทำแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ คุณผัดวันประกันพรุ่งมานานแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยเริ่มลงลงมือทำคลิปวันนั้นเลย ตอนนั้นประมาณสามทุ่มแล้ว คิดชื่อเพจ คิดชื่อเพจ แม่ลูก สองแม่ลูกช่วยกันคิด ช่วยกันทำนะคะ คือทำไปก่อน ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่คำอธิบายแล้วแก้ไขได้อะไรเงี้ยนะคะ ให้เราเวลาเราเริ่มทำอะไรอะ ในเมื่อเราสัญญากับตัวเองแล้ว เราพูดสื่อสารกับตัวเองแล้ว เราก็ต้องมีสัจจะ เรา เราคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวนะ เออ เราก็ต้องมีสัจจะ ถ้างั้นมันจะไปทำอย่างอื่น คุณก็จะเหลาะแหละกับตัวเอง แต่ว่าไปจริงจังกับคนอื่น เวลาคนอื่นพูดครับครับค่ะค่ะ แล้วก็ทำให้ แต่ตัวเองพูดไม่มีสัจจะกับตัวเอง มันก็ไม่ ไม่ ไม่โอเคอะนะคะ เราก็เลยว่าสิ่งใดถ้าเรารักตัวเอง มีสัจจะกับตัวเอง เดี๋ยวจิตวิญญาณของเราเขาก็จะรับรู้ได้ว่า เออ ตัวเราก็ยังมีสัจจะกับตัวเราเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้ช่วยเราสนับสนุนเราอะไรเงี้ย เราก็คิดอย่างเงี้ย เราก็เลยลงคลิปเลยวันนั้น แล้วก็ให้ลูกช่วยคิดชื่อเพจ ก็กลายเป็น Super Mom แล้วก็ at Good Luck แล้วก็ต้องขอบคุณ YouTube ด้วยที่บอกว่าช่วยสนับสนุนชื่อ เพราะว่าเรา เราไม่รู้จะเอาชื่ออะไร แต่เราชอบความโชคดีนะคะ แล้วก็ Good Luck แต่ว่า Good Luck มันมีเยอะมาก แล้วก็ก็เลย YouTube ก็เลยให้ช่องมาด้วยเนาะ เออ เป็นอะไรที่แบบว่าวันนี้หลายๆอย่างพูดกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเริ่มต้นด้วยง่ายๆ สบายๆ คลิปแรก คลิปสอง มันก็จะตามมานะคะ แต่เราต้องใช้เวลาแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อ เอ่อ ความฝันของเรา หรืออีกอย่างก็คือเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในการที่บอกว่าตั้งใจทำอะไรแล้วมันทำได้นะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะ ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันจริงๆนะคะ เพราะว่าสามเดือนมาเนี่ยคิดว่าโอ้น่าจะได้สักเอ่อวันละคนหรือไม่ไม่วันละคนก็อย่างอย่างน้อยห้าสิบคนก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ Super Mom Good Luck ค่ะ